สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ฮะ พาเพื่อนๆมาชม เจ้าช้างครับ มาดันข้าวล้ม ก็ไม่เชิงว่าดันหรอกมันต้องย่องมันดันไม่ไหว <laughs> เจอฝนเจอลม2 คืนซ้อนเรียบร้อยฮะ ข้าวที่เห็นอยู่นี้เป็นกข41นะครับกข41จะเกี่ยวอยู่วัน2 วันเรียบร้อยครับที่แรกตั้งเป็นพระเอกเลย แต่งชุดเพชร อย่างหล่อ อย่างสวย เดินขึ้นเวที ตกบันไดล้มซะงั้นเนี่ย <laughs> ที่แรกตั้งเนี่ย ตั้งแบบนี้ฮะเป็นพระเอกเลยครับตั้งอย่างสวยอ่ะ ข้าวเม็ดใสดีมากครับ อันนี้นา ประมาณ12 ไร่นะ แค่วนริมคันรอบล็อกละรอบนะนา3ล็อกอะล็อกละรอบก็ได้อุ้มแล้วครับ ได้ไปแล้ว1อุ้ม หนาดีมากเลย อันนี้กำลังเกี่ยวอุ้มที่2ครับถ้าล้มยงๆแบบนี้ก็ยังโอเคนะ ยังพอทนนะครับ รถเกี่ยวยังเก็บได้หมดนะ ถ้าล้มแจบไปเลยเนี่ยแจบ ลาบทั้งพื้นเลยอะ แล้วก็ลงไปในร่องน้ำมั่งรถเกี่ยวควักไม่หมดแน่ครับ มันอยู่ที่ฝีมือคนขับเลยครับ แต่อันนี้ยังล้มแบบยงๆอะ รถยังหนวดยังเก็บขึ้นไปได้นะครับ ยังเก็บขึ้นไปได้หมดเนี่ยฮะอันนี้ขนาดริมคันนะครับ ตอสั้นดีมากเลย อันนี้เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวจะตัดตอนะครับรถตัดก็มาเตรียม พร้อมรอแล้วนู่นอยู่ตรงถนน นาแปลงนี้อยู่ ไม่ไกลจากโรงสีนะครับ เนี่ยฮะยังมองเห็นอยู่เลยโรงสีโสพลพาณิชย์ครับ อยู่อำเภอเก้าเลี้ยว วิ่งแป๊บเดียวครับ รถผมไป ยังไม่ทันได้ขึ้นเกียร์4เลย ถึงโรงสีแล้ว ข้าวไหลดีมากเลย อันนี้มาลงตอนบ่ายแล้วนะครับ ลงตอนบ่าย 2เดี๋ยว ตอนที่ตัดตอเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับอีกทีหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วก็รถคันนี้แหละครับที่ผมลงไปรถตัดตอ คราวนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้มาชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันคลิปนี้เดี๋ยวให้ เพื่อนๆได้ชมเจ้าช้าง ดันข้าวล้มแบบโยงๆไม่แจบนะครับ <laughs> ล้มโยงๆล้มไม่แจบ แจบไม่จริงครับ อันนี้เป็นรถเจ้าเบิร์ดนะครับ ทีมงานโชคนรงค์ฮะ เจ้าของรถขับเองเจ้าของรถหมายถึงเจ้าของตัวจริงนะครับ <laughs> คนขับประจำรถคันนี้อยู่บ้านครับ สลับรถกันเกี่ยวสลับรถกันขับครับ ตัวกระจายฟางนี้ก็ ไม่ใช่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวตีอะอันนี้เป็นตัวดักฟางเฉยๆครับ อย่างนี้มันก็ปู หมดแล้วครับปูทั่วแล้วครับ แต่ว่าถ้าเขาจุดฟางนะจุดทีเดียวไหม้ลามไปหมดอะ อันนี้เจ้าเกมขับครับ ส่วนรถของเจ้าเกมก็อยู่บ้านสลับให้เจ้าเบิร์ดขับแต่นี้เจ้าเบิร์ดบอกอยากเห็นรถตัวเองอ่ะโอเคครับ จัดให้ฮะ เกมบอกรถไม่แรง <laughs> เบิร์ดดูเอาเกมบอกรถไม่แรงนะครับ <laughs> ส่วนรถเจ้าเกมก็เผื่อได้เกี่ยวข้าวโพดจะเปลี่ยนปากง่ายครับเพราะว่าอยู่ที่บ้านมีปากเกี่ยวข้าวโพดด้วยนะครับ เผื่อมีเกี่ยวข้าวโพดก็จะได้เปลี่ยนปากง่ายก็ให้เจ้าเบิร์ดเก็บงานไปที่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปอัปเดต มีคอมเมนต์เพื่อนๆเข้ามานะครับบอกว่าไปอัปเดตให้ดูหน่อยว่าตัด หลังจากที่ตัดตอไปแล้วหน่อแตกดีไหมนะครับ แปลงที่ผมลงคลิป ที่ตัดตอไปแปลงนั้นผมไม่ได้กลับไปถ่ายแล้วนะครับเพราะว่าอยู่คนละพื้นที่กัน เดี๋ยวผมจะไปอัปเดต อีกแปลงหนึ่งให้ดูกันแล้วกันนะครับตัดตอเหมือนกันนะครับใช้รถตัดเหมือนกัน ใช้รถตัดเหมือนกันว่ามันแตกดีไหมนะครับ ตัดไปแล้วแต่มันก็ผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวว่ามันได้กี่วันแล้ว มันนับวันไม่ถูก แต่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม คลิปหน้านะครับ ส่วนเรื่องข้าวก็ เอาเป็นว่าพันธุ์อะไรที่เอาได้มีคอมเมนต์เข้ามาถามผมนะครับ พันอะไรอะ49มั่ง79มั่ง แล้วก็อะไรอีกอะ ถ้าเป็นข้าวอายุ มากๆนะมันเอาได้อยู่แล้วครับ ผมว่านะ41มันก็95วัน95วัน41มันก็เอาหน่อได้แตกหน่อดี หอมพวงอย่างนั้นอ่ะ79ก็อายุมากมันเอาได้ครับแต่ผมไม่แนะนำนะว่า ข้าวพวกอายุ80 85วันอ่ะผมไม่แนะนำให้เอานะครับ แต่เป็นข้าวพันธุ์ที่ว่า อายุมากๆอ่ะ มันยังมีระยะการแตกกอระยะการเติบโตของมันขึ้นมาอีก ถ้าข้าวอายุสั้นมันแทงหน่อออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ท้องครับ เม็ดมันไม่ดีด้วย อันนี้เดี๋ยวก็ตัดต่อเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาเพื่อนๆมาชมตัดต่อแล้วก็ไปอัปเดต ดู ว่าตัดต่อไปแล้วมันงอกยังไงมันแทงหน่อยังไงนะครับ ราคาข้าวตอนนี้ก็ 6,000 ต้นๆนะครับ 6,000 ต้นๆถ้าสภาพสวยๆดีๆหน่อยความชื้นน้อยๆหน่อยก็อยู่ประมาณ 6,000 6,500 6,600 6,700 ประมาณนี้ครับถ้าความชื้นน้อยๆสวยๆนะ ความชื้น 25 26 อย่างนี้ก็อยู่ประมาณ 6,400 ความชื้น 22 ก็อยู่ประมาณ 6,700 6,800 เท่าที่ผมไปขายมา มาแล้วครับ น้าเจ้าของรถขับเองครับน้าเผือกครับ เปิดฉากทำการแสดงได้ครับ ตัดต่อ ไปแล้ว <laughs> ไม่เห็น รถเกี่ยวก็เกี่ยวไปครับ รถตัดตอก็ตัดไปครับ ก็อย่าไปทิ้งไว้นานนะครับทิ้งไว้นานเดี๋ยวดินแห้งเดี๋ยวหน่อมันไม่แตก คือรถเกี่ยวปุ๊บตัดได้เลยครับ เกี่ยวนิ่มๆแบบนี้ใครก็ชอบ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ฝนตกก็หยุด ถ้าขับแบบกระโชกโคกฮากเจ้าของนาก็ไม่ชอบข้าวมันเลี่ย ก็ไม่มีใครอยากจะได้แต่อันนี้ขาประจำครับ รู้กันหมดแล้ว ก็เป็นทีมงานโชคณรงค์นะครับ มี รถทั้งหมด4คัน เป็นเจ้าช้างหมดเลยครับ ตอนนี้มาแล้ว2เก็บงานที่บ้านอีก2ช่วงบ่ายๆก็รถข้าวก็เริ่มวิ่งกันแล้วครับ วิ่งมาขายที่โรงสี หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าอากาศปิดครับ เกี่ยวกันยังไม่ได้มาเกี่ยวได้กันช่วงบ่ายนี่ฮะรถข้าวก็เริ่มวิ่งแล้ว นี่เจอดินก็อันตรายแล้วฮะ กาดท้ายไม่มีครับ มีกาดข้าง โอ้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 รถกระดกเลยยกไม่ทัน โอ้โอ้ ยังขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่กล้าอยู่ใกล้เดี๋ยวไป อุ้ยอุ้ย ก้อนดิน นี่ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ครับ รถเกี่ยวก็เกี่ยวตอต่ำแล้วนะครับแต่ว่าฟางมันหนาอันนี้ก็ตีฟางให้มันป่นให้มันยุ่ยไปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเกี่ยวข้าวก็ขอ41เจ้าเกมดันข้าวล้ม แต่ว่าล้มเยอะครับ หลังจากที่โดนฝนไป2วัน ตอนบ่ายนี้ก็เริ่มแห้งแล้วก็แปลงนี้เกี่ยวเสร็จก็จะเอาต่อนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะช่อง YouTube เอ้ การัญกรทักแอนฟาร์มครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ